สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ลอง สองแปดเก้า มาพร้อมรถตู้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้า ปี ศูนย์ห้า นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ได้แปลงหน้าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ คันนี้ นะครับ สีเก็บมาแล้วนะครับ ทั้งคันนะครับ สีไม่มีริ้วไม่มีรอยแล้วนะครับ นะครับ อ่า ราคาเบาๆสบายกระเป๋ามาอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ภายในก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ นี่แต่งเป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เต็มนะครับคันนี้ อ่าเขาเขียนว่าอะไรประตูอัตโนมัติ อ๋อ ประตูดูด คันนี้มีประตูดูดด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ เบาะสวยนะครับ ภายในก็หรูนะครับ นี่ครับ เบาะสี่แถวนะครับคันนี้ นี่ครับ อ่า หลังคาเป็นโทนสีเทานะครับ เบาะสีครีมนะครับ อ่า ทีวงทีวีมีนะครับผม ราคาเบาๆสบายกระเป๋านะครับ ราคานี้ไม่เจ็บนะครับ แต่จบนะครับผม ลองเบิงพี่น้องเบิงเอาแย่งเอาครับผม นี่ครับ ทะเบียน ห้าแปดแปดสาม อุบลราชธานีครับผม อ่า นะครับ ลองดูนะครับ ท่านใดที่หารถราคาแบบประมาณ สามแสน กว่านะครับ คันนี้ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าได้เป็น วี ไอ พี ด้วยนะครับ นี่ครับ ภายในก็เป็น วี ไอ พี เบาะก็ดูดีเลยนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายเงินสดเท่านั้นนะครับ นะครับ ขอท่านใดที่สะดวกเป็นเงินสดนะครับ เพราะว่า ไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วนะครับ นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สดไปโลดพี่น้อง สดไปโลด ไปรับส่งนักเรียนก็ดี ไปใช้ในครอบครัวก็ดีนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เติมน้ำมันก็ไปได้ทั่วประเทศเลย <laughs> นะครับ ล้อแม็กด้วยนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็ก ได้ประตูดูด ได้ วี ไอ พี นะครับ นี่ครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับผม อันนี้แม็กขอบ สิบห้า นะครับ อ่า ก็ ฝาก ท่านผู้ชมฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใด อยากได้รถเบาๆสบายกระเป๋านะครับ ราคาไม่เจ็บแล้วจบนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ดูแล้วชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองสองแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้คันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ